สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกๆท่านนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็พามาหาของดีราคาถูกครับพี่น้องเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มมาแต่ละเทือนะครับผมได้รับการตอบรับจากพี่น้องเป็นอย่างดีผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับเบิ่งงัวในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮานะครับเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับคอกใดนั่นมื้อนี้นะครับมีของดีราคาถูกขนาดใดนะครับโดนใจบ่เดี๋ยวไปติดตามเรื่องเล่าในคลิปนี้กันครับพี่น้องท่านที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจักหน่อยในเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายจากขอขอบคุณจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มีจักตัวทั้งเบิดครับ
มีห้าตัวจ้ะคอกในนอกบ้านในสามในบ้านสองจ้ะ
เอานะครับผมมื้อนี้มีทั้งเบิดห้าตัวเด้อครับพี่น้องเป็นลูกผสมบรามันก็ถือว่าเป็นงัวทองทั้งเบิดเนาะ
ท้องสองแม่จ้ะกับเพิ่งผสมแม่หนึ่งกับแม่สาวสองแม่จ้ะ
ก่อนไปรับชมฝากที่ยูฟาร์มกับเบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม
จ้ะอยู่บ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
ครับผม ครับผมเบอร์โทรติดต่อฟาร์มเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์
ศูนย์
แปดเก้าเก้าแปดศูนย์แปดจ้ะ
ครับ ครับผมเอานะครับสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงได้ครับพี่น้อง add ไลน์เบอร์นี้บ่ครับ
แม่นจ้ะ
เฟซบุ๊กซื้อวางได้ก็ครับ
ปะกาสิทธิ์ภักดีโชติจ้ะภาษาไทยจ้ะ
เอานะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้รายละเอียดนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งแม่ที่เล็กนะครับผมเบิ้งงัวขาวก่อนเนาะ
จ้ะ
นะครับเอาแม่ขาวนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องโบดหรือเครื่องอมน้ำแดง
ดำแดงจ้ะพาจ้ะ
อ่าเครื่องอมน้ำแดงผ้าครับพี่น้อง
แมน
เอาตัวนี้ท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้องว่างจ้ะ
ตัวนี้ท้องว่างบ่ทันได้ทับเนาะ
แมน
เป็นงัวแม่สาวเนาะ
สาวจ้ะสาวหน่อย
อ่าแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับ
แต่ว่าเราดูไง
เอานะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับประมาณ
สี่สิบจ้ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม บ่ทันได้ทับเลยเนาะ
แมนจ้ะ
บ่ทันได้ทับแม่สาวครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับตัวนี้หนาดีเป็นลูกผสมบามันหูสั่นครับพี่น้องหลายปานใดแล้วครับบานนี้แม่ที่แรกเปิดไว้
เปิดไว้หกสิบเอ็ดต่อรองได้จ้ะ
อ่าหกหมื่นหนึ่งพันต่อรองได้เนาะครับเนาะ
แมนจ้ะ
อ่าหกหมื่นหนึ่งพันต่อรองได้แม่สาวด้วยครับพี่น้องร้อยสี่สิบเลยนะครับส่วนสูงถ่ายใหญ่ๆนะครับอ่าหนังหนาสายใหญ่ดีนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกรดที่อ่าราคานี้ต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้อง
แมนจ้ะ
นะครับเอาตัวแรกผ่านไปแม่สาวเอาไปจับสัตว์ทับเอาครับพี่น้อง แม่ที่สองนี่เป็นแม่
ท้องจ้ะ
แม่ทองประกันทองครับสีแดงเข้มเลย
พี่อันอันอันนี้อันนี้อันนี้ ใบเด้อจ้ะแต่ว่าหลอดเสียใบของตัวนี้จ้ะมีใบอยู่
อ๋อตัวนี้เป็นลูกสาวแลมโบ้ป่ะครับผม
แม่นจ้ะ
อ่าตัวนี้เป็นลูกสาวแลมโบ้นะครับผมเอานะครับเป็นลูกสาวเจ้าแลมโบ้
แม่แรก
นะครับเป็นใบเกิดของเพิ่นแหละพี่น้องนะครับเป็นลูกของเจ้าแลมโบ้ แม่ที่สองนะครับเป็นงัวแดงลูกผสมบรามัน นะครับลูกผสมบรามันหูสั่น ส่วนสูงก็อยู่ราวๆร้อย
สามแปดจ้ะ
อ่าสามสิบแปดนะครับตัวนี้ประกันทองให้เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาทับไปครับผม
ท้องได้เจ็ดเดือนจ้ะ
เอาประกันทองให้ทับเรียบร้อยเอาขออภัยด้วยพี่น้องทับเรียบร้อยกับเจ้าจอนนี่ศูนย์สามเจ็ดนะครับผมเป็นสายพันธุกรรมวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้าของที่จีเก้าฟาร์มครับพี่น้อง ทับเมื่อวันที่แปดเมษายนหกห้าเนาะ
จ้ะ
อันนี้หลอดนะครับพี่น้องสีเหลืองๆนะครับมีหมายเลขแล้วก็มีเอกสารเอ่อมีไล่ซื้อนะครับอยู่ในหลอดสกรีนไว้เรียบร้อย
พี่แต่ว่าอันอันนี้ไส้ดือนี่คือน้ำนมมันลงก็จะถามหมอแล้วน้ำนมน้ำนมไหลลงไส้ดือเพราะว่าหัวมันสมบูรณ์ไหมจ้ะ
นะครับ อ๋อ เอานะครับสะดือบ่ได้บวมเนาะ
แมนจ้ะเป็นน้ำนมจ้ะหมอบอก
เอาเป็นท่อน้ำนมบ่ครับ
แมนเพราะว่างัวมันสมบูรณ์จ้ะ
เอานะครับผม ถ้าถ้าปกติบ่ได้ท้องก็คือสะดือบ่ได้บวม
แมนจ้ะปกติคือไส้ดือปกติเลยจ้ะอันนี้คือน้ำนมมันไหลลงมาหมอหมอถามหมอแล้วไหมจ้ะ
ครับผม อ๋อ เอานับเดือนได้จักเดือนแล้วก่อนในท้องตอนนี้
เจ็ดเดือนกว่าจ้ะ
เจ็ดเดือนก็กว่าแล้วพี่น้องแม่สาวนะครับสำหรับผู้สนใจ นะครับหลายปานใดครับตัวนี้เปิดไว้
ห้าสิบเก้าจ้ะ
ห้าหมื่นเก้าพันแม่ท้องเจ็ดเดือน
จ้ะนมก็ลงแล้วล่ะ
เอานะครับนมลงแล้วนะครับเป็นแม่สาวท้องแรกนี่เนาะ
แม่นจ้ะท้องแรก
แม่สาวท้องแรกยังต่อรองได้ครับพี่น้องเอาสองตัวผ่านไปให้เบิ้งเทียบกันแม่สาวที่เรียกทองว่างมาได้ทับด้วยครับแม่สาวที่สองทับเรียบร้อยประกันท้องให้ ห้าสิบเก้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้เอาต่อไปแม่ที่สามนะครับ แม่นี่เป็นแม่สาวหรือติดท้องแล้ว
ท้องจ้ะ
อันนี้ก็ติดท้องแล้วเนาะ
สิบหกเดือนบ่จ้ะ
ท้องกับ กาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับผมจักเดือนในท้อง
หกจ้ะ
หกเดือนครับกาเลต เค เอฟ หกแปดใบหลอดมีครบ เป็นท้องที่เท่าไรบ้านี่
ท้องแรกคือกันจ้ะ
สาวท้องแรกนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไรครับ
สามเจ็ดจ้ะสูสีกับแม่สองจ้ะ
อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมเป็นเครื่อง ดำแดงเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าเครื่องอมดำแดงนะครับพี่น้อง นะครับหลายไปไหนครับแม่ที่สามเปิดไว้
สี่หมื่นเก้าจ้ะ
สี่สิบเก้า
ประกันท้อง
ประกันท้องนะครับตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยมีคลิปให้นะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าผมมีตำหนิจังมองนะครับเนาะแม่นี่
เรียบร้อย บอจ้ะบอจ้ะ
สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องมาเอางัวแม่ท้องไปเลี้ยงได้เลยครับพี่น้องเกี่ยวเขานี่ก็นะครับน่าจะคลอดถ้านับเดือนก็คือประมาณหลังปีใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
หลังปีใหม่ครับพี่น้องเอาแม่นี่สี่หมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้านะครับผมแม่นี่เท่าไหร่ก็ครับ
หกสิบเอ็ดจ้ะ
หกสิบเอ็ดต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับผมแต่ละตัว ยกสามตัวไปเลี้ยงเลยก็ได้ราคานี้ยังต่อรองได้อีก
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวมีอีกสองตัวอยู่คอกในบ้านของเพิ่นนะครับคอกในหมู่บ้านครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกสองตัวครับพี่น้องสนใจที่อยู่เบอร์โทรผมขึ้นให้นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งอีกสองตัวกันครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกสองตัวครับพี่น้องก็เป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ อ่านะครับอยากได้แม่สาวไปเลี้ยงนะครับตัวนี้เอาตัวที่แรกเบิ่งตัวแบบมีเขาก่อนนะครับผมเป็นงัวสาวอายุก็จะเข้าสองปีเนาะ
แม่นจ้ะ
จะเข้าสองปีสถานะตอนนี้ก็ทับเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาทับเรียบร้อยแล้วทับก็พอได้ไหมครับผม อ่าทับกับ เลดบอยนะครับเป็นพันธุกรรมของพารากอนห้าห้าทับเก้า นะครับของวิไลฟาร์มนะครับเลดบอย ทับเมื่อวันที่สิบสามกันยายนหกห้าด้วยครับพี่น้อง เจ้าเลดบอยนะครับ เจ เค เลดบอย หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับส่วนได้เดือนกว่าๆแล้วเนาะ
ได้เดือนกว่าบ่จ้ะ จ้ะ
เอาส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไรก็ครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกจ้ะ
หนึ่งร้อย สี่สิบห้าบวกครับพี่น้องแม่สาวตัวนี้นะครับตำหนิมีจะมองไหมครับ
บ่จ้ะ
ผมมีตำหนิด้วยครับพี่น้องแม่แรกหลายไปไหนล่ะครับผมเปิดไว้
เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าจ้ะ
ห้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้อง ห้าหมื่นเก้าเป็นงัวแม่สาวผสมเจ้าเลดบอยไปพี่น้องนะครับเบื้องทางถ่ายเพิ่นจักหน่อยนะครับ เอาตัวน้องเพิ่นนะครับอันนี้
ตัวน้องเป็นลูกลูกสาว ตัวนี้จ้ะ
อ่าตัวน้องเป็นลูกของ ที เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับผม
เดี๋ยวหนูไล่ออกมาให้
ของอ่า นะครับโชคนิมิตฟาร์มนะครับพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์ของโชคนิมิตฟาร์มนะครับตัวน้องเพิ่นเฮ็ดเขาแล้วครับเนาะน้องสาวเพิ่นเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนสูงอยู่
แม่นจ้ะ
อ่าหนึ่งร้อย
สามสิบบวกจ้ะ
สามสิบบวกเนาะครับเนาะหนึ่งร้อยสามสิบบวกนะครับผมเป็นพี่กับน้องกันเด้อครับพี่น้อง
แม่น
หลายไปไหนล่ะครับตัวน้องเพิ่นนี่ลูกเจมบอลเปิดไว้
เปิดไว้เจ็ดหมื่นสองจ้ะ
เจ็ดหมื่นสองตำนี้คือมีแผลเคยเป็น lumpy skin ด้วยครับพี่น้อง นะครับก็มีเป็นอ่านะครับน่าจะเป็นแผลเป็นตุ้มๆน้อยๆครับพี่น้องอย่างที่เห็น
จ้ะ เพิ่นเป็นแต่น้อยพุ่นละจ้ะเป็นแต่สองสองเดือนแม่นจ้ะ
เป็นแต่น้อยนะครับเนาะ นะครับผมเป็นแต่อายุสองเดือนนะครับ เอาตัวเอื้อยนี่นะครับผสมไว้เรียบร้อยเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้ห้าสิบเก้าจ้ะตัวใหญ่
อ่าตัวน้องเลยครับ
ตัวน้องเปิดไว้เจ็ดหมื่นสองจ้ะ
เจ็ดหมื่นกับอีก สองพัน ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับผมยังต่อรองได้ต่อรองได้หลายด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ
ต่อรองได้แม่นจ้ะต่อรองได้หลาย
คู่พี่กับน้องคู่นี้
ไอ้งัวแต่ละตัวเป็นอย่างคือเปิดราคาแบบบ่คือกันเด้อจ้ะแต่ละตัวมันก็ความงามเนาะความงามแล้วก็ราคาเอามาแน่จังซี่จ้ะ
ครับผม ครับผมมันก็อยู่ที่
ต้นทุนมันบ่คือกันจ้ะ
ต้นทุน
แม่น
นะครับผมตัวใดซื้อได้ถือก็เปิดตามถือเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
ตัวใดได้มานะครับผมแพงก็เปิดตามนังงบประมาณที่เปิดไว้แต่สำหรับผู้มักถือใจนะครับผม
จ้ะ เพิ่นบ่ว่าแพงว่าถูกจ้ะ
เอาจังมาเว้ากันเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับขันมักน้ำเพิ่นอีหลีแต่ละตัวอยู่นี่แนะนำมาเบิ่งตัวจริงอะไรได้ครับพี่น้อง นะครับผมสนใจกับมาเบิ่งตัวจริงได้ครับบ้านได้ก็ครับผม
โปโลจ้ะ
บ้านโปโลตำบล
ดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
โทรมาเบอร์ได้ก็ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ แปด เจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์ แปด
เก้าเก้า
เก้า เก้า
แปดศูนย์แปดจ้ะ
แปด ศูนย์ แปด คอกง่วนของแน่นเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
สนใจกับมาเบิ่งเอานะครับมื้อนี้มีทั้งเบิดหาโตหาสาวทั้งแบบทองแบบประกันทองนะครับแบบตัวทองให้เรียบร้อยแล้วก็ทักมาได้นะครับสำหรับผู้สนใจเอาสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องประสำนีก่อนนะครับพี่น้องจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับมื้อนี้ผมมาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มบรรยากาศตามคอกตามฟาร์มแต่ละคอกราคาก็ตามผู้เลี้ยงเพิ่นเปิดนั่นแหละพี่น้องนะครับพอใจเปิดเท่าใดเพิ่นก็เปิดผู้ซื้อนะครับอยากได้ถือก็ต้องมาต่อรองมาพูดคุยกับเพิ่นเอานะครับพูดคุยถือใจกับแบ่งกันไปเลี้ยงได้สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องแน่หลายนะครับผมจากลาพี่น้องมาสำนีนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า